มาเขาจะพับถุงให้นี่
โคลา
นี่ ไม่ต้องอยากข้ามกล้องเลยเวลาออกมานี่
โคลา โคลาอย่าซูซี่ลูก
นอนกูว่าแล้วนาน <laughs> ทุกคนเราจะพับถุงยังไง
โคลามันนั่นแล้ว
พับนี่แหละบนหัวมันนี่แหละ
โคลา
เดี๋ยวเถอะ
บักลาแม่ พี่บักลามานอนพี่มามาโคลามานอนพี่เด้อ
ไปนอนนู่นเลย
นอนพี่เด้อมามามา
ดู
โอ๊ย
การเป็นโคล่าการเป็นโคล่านะครับ พับยังไงล่ะแม่ นี่เลยพับธรรมดาใช่ไหม
เออครับ
นี่ก่อน ไหนตัดยางตัดยาง อืมอืมอืมโอ๊ยแม่ดูมัน ดูมัน
เดี๋ยว
โอ
อ่อนคน้
คืออะไรนี่
เอาล่ะก็เฮ็ดจังซั่นลูกอ่อนอ่อนเพื่อเพื่อตาเพิ่นเลยเพื่อเพื่อเอาตา
คืออะไรนี่ อืม อืม คืออะไรอ่ะ
ตาน่าสงสา
โอ้ไปไหนโอ้ไปไหนอยากนอนนี่เนี่ยอยากนอนนี่นี่
ร ตาน่าสงสาร
โอ้
เพิ่นเฮ็ดตาชะม้อย โคล่าอ่อนติ
อืมอืม อืมอืม เออนั่นแหละ
เพิ่นอิ่ม เด็กอ่อนอิ่ม
แค่เนี้ย แล้วก็ไปนอนที่อื่น ตั้งเป็นซื่อๆเนาะ หือ ถุง ถุง อืม เสร็จแล้ว สองร้อยบาท ไหนเนี่ยนะ
หยิบไปเรื่อยๆพักผ่อนก่อน
ก็จะเสร็จ เสร็จแล้วนะครับเนี่ย พักผ่อนนี่อย่าง
เอาเวลาเช้าเมียแล้วก็เข้าไปหยิบอีกตะ
อ๋อ นี่
เย็น
นี่นะครับ